อ่ะ โอเค ขยาย สมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นอันดับหนึ่งก็จะอยู่ในรูปนี้นะคะ สมการเป็น dy by dx บวกกับ pxy เท่ากับ qx นะคะ px ก็เป็นสมการก็เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x ใช่ไหม ส่วน qx ก็เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x เหมือนกัน เราจะเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นอันดับหนึ่ง ซึ่งสมการนี้บางทีเราก็สามารถจัดให้อยู่ในรูปของสมการแบบแยกตัวแปรได้ก็ได้ ที่เป็นหัวข้อแรกที่เราเรียนกันนะคะ ทีนี้การหาผลเฉลย ก็สามารถหาผลเฉลยได้โดยใช้สูตรนี้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับตัวประกอบ integrate ที่เราหากันไปเมื่อกี้ e ยกกำลัง integrate px นะคะ dx แล้วก็ integrate e ยกกำลัง integrate px dx qx dx บวก c ก็จะเป็นสูตรนี้เนาะใส่วงเล็บสักหน่อยนะคะ อันนี้วงเล็บทั้งก้อน คือ หนึ่ง ส่วน e ยกกำลัง integrate px dx เนี่ยคูณทั้งก้อนเลย มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลเฉลยทั่วไปของสมการ dy by dx บวก สี่ เอ็กซ์ วาย เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่า px คือคืออะไร qx คืออะไร จากโจทย์ px คือตัวที่อยู่หน้า y ตัวแรก คือมันอยู่ในรูปนี้แล้วนะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น px ก็คือตัวที่อยู่หน้า y เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ สี่ เอ็กซ์ qx ก็คือตัวหลังเครื่องหมายเท่ากับก็คืออะไร สอง เอ็กซ์ อย่างนี้เนาะ ถ้าตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นมันจะรู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังหน่อย เราก็เข้าสูตรได้เลยแค่นี้นะ เราก็เข้าสูตรที่สูตรสุดท้ายก็คือหาผลเฉลยนะคะ สูตรมันให้มาสำเร็จอยู่แล้ว หนึ่ง ส่วน e ยกกำลัง อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ dx ถูกไหม เพราะว่า px คือ สี่ เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ เนี่ย อินทิเกรต px เปลี่ยน px เป็น สี่ เอ็กซ์ วงเล็บ อินทิเกรต e ยกกำลัง อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ dx qx ของเราคืออะไรคะ สอง เอ็กซ์ อ่ะ dx บวก สี่ เราก็คิดเลขมา อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ integrate
สอง x เป็นสอง x กำลังสอง
integrate integrate ได้
สอง x กำลังสอง
สอง x กำลังสองใช่ไหมมันก็คือ สี่ x กำลังสองส่วนสองถูกไหม แล้วเราก็ตัดตัดเหลือ สอง x กำลังสองนะคะ มองเห็นชัดไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวลบอันนี้หน่อย เขียนเบียดกันไปหน่อย สอง x กำลังสอง สอง x กำลังสอง สอง x dx บวกสี่ ทีนี้ยังคิดไม่เสร็จ ต้องคิดก้อนนี้ ก้อนนี้ใช้สูตรอะไรในการ integrate หืม integrate นะ ไม่ใช่ diff นะ มันหน้า diff หลังอะไรล่ะเรา
integrate
integrate
เอาตัว
เอาตัวไหนเป็น u อ่ะ
สอง x กำลังสอง
สอง x กำลังสอง diff ได้เท่าไหร่ใส่ข้างล่าง diff ได้
สี่ x
สี่ x
ตัด
อืม แล้วมันก็จะตัดได้นะคะ เรากำลังจะใช้สูตร integrate e กำลัง u อืม ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหม e ยกกำลังสอง x กำลังสองบวกสี่ แล้วก็คูณเข้า เอาก้อนหน้าคูณเข้านะคะ เรื่องนี้ง่ายกว่าเรื่องเมื่อกี้อีกนะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง มันก็จะไปตัดตัวแรกแล้วใช่ไหม ก้อนแรกเนี่ยไม่มีละ เหลือเศษหนึ่งส่วนสองเฉยๆ แล้วก็ สี่ ส่วน e สอง x กำลังสอง เสร็จแล้ว ใครไม่ชอบให้อยู่ข้างล่างจะเอาขึ้นไปข้างบนก็ได้ อยากทำให้สวยหน่อย อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องนี้ง่ายๆ